ครับผมก็สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องอีสานบ้านนา channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ คุณพี่นะครับ เกษตรกรนะครับท่านหนึ่งนะครับที่มีใจรักในด้านการทำการเกษตรนะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ มาถึงบ้านมาถึงฟาร์มท่านแล้วนะครับ บ้านพลชำนินะครับ นะครับเดี๋ยวชมรอบๆนะครับ คุณพี่เขาก็จะพาไปชมรอบๆนะครับ วันนี้มากับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับเนี่ยฮะ <laughs> นะฮะ วันนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่าก็ไปดูนะครับ นะครับ เนี่ยคุณพี่เขาก็พาดูนะครับ
คุณพี่กับพี่มา
ก็ตามหลังเข้าไปนะครับ เนื้อที่เนื้อที่เนื้อที่
ถ่ายอัน
เนื้อที่กี่ไร่นี่ประมาณจักไร่นี่
แปดไร่
เนื้อที่แปดไร่เนาะ อืมใช้ทำการเกษตรแบบใดเนี่ยฮะ ปลูกผัก
นาเออคือท้องนาข้าว
ปลูกผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกพริกเครือนะครับ พี่น้อง พริกเครือสวยๆนะครับกำลังเป็นมากโอ้ยกินกับอันส้มผักเนาะนะครับกินกับปลาส้มอร่อยนะครับ ก็จะมีมีโรงสีด้วยเนาะ โอ้สีข้าวนะครับสีข้าวพร้อมนะครับ สีข้าวละเอาหำข้าวพร้อมนะครับผู้ใดจะได้หำเนาะ อันนี้จะเป็นโรงสีโอ้มือนี้บ่ได้หยุดสีแล้วบอกมือนี่ โอ้หยุดสีแล้วนะครับ วันนี้เพราะว่า สีแต่สีแต่ตอนใดฮอดตอนใดเหรอ
เช้ามาเที่ยง
เช้าถึงเที่ยงนะครับโอ้เลี้ยงไก่เนาะนะครับเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่นะครับนี่ก็มีหมูด้วยนะครับหมูเลี้ยงหมูด้วย เนี่ย ขายจังไดหมูปะนี่
หมูแม่พันธุ์กำลังท้อง
โอ้หมูแม่พันธุ์โอ้กำลังท้องเนาะ
กำลังท้องตัวละเดือน
ตัวละเดือนนะครับ
ใส่เขาลง
ตัวละเดือนนะครับกำลังท้องนะครับนี่ หมูนะครับ อันนี้วัวนะครับ บัวเดี๋ยวออกจากเทือกบัววัวนี่
วัวช่วงนี้ต้องขังเพราะว่าหมูมีที่เลี้ยง
โอ้ตรงขังโอ้มีแต่ตัวสวยๆนะครับพี่น้อง นะครับนี่นี่นี่อันนี้ บามันแดงนะครับบามันแดงนี่นี่นี่ นะครับ ขายอยู่บ่วัวนี่ เปิดราคาขายอยู่บ่
ขาย
ขายนะครับขายเพิ่นว่า เปิดไว้เท่าไหร่ราคาเผื่อมี เอ่อแฟนคลับ เอฟซี
ตัวแดงคุณไตัวแดง
นะครับสนใจตัวสีแดงนี่เนาะนี่นี่นี่โอ้วัวสาวอันนี้เนาะ
เออวัวสาว
วัวสาวนะครับอายุจักปีนี่ เอ่ออายุสามปีนะครับสามปีนี่ นะครับนี่วัวสีแดงครับสามปีเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ฮะ สี่หมื่นบ่สี่หมื่นนะครับนี่พี่น้อง สี่หมื่นนี่ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เปิดไว้ที่สี่หมื่นนะครับอันนี้จะเป็นลูกครึ่งเนาะอันนี้เป็น เป็นวัวลูกครึ่งนะครับชาโลเล่สีขาวบ่นี่ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวสวยๆนะครับอันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับนี่ นะครับ บริเวณพื้นที่ก็จะมีอันสระนะครับ สระสระเลี้ยงปลาเนาะเลี้ยงปลาปลาอย่างนำสระ
ปลาตะเพียนปลาป่า
ปลาตะเพียนปลาปากนะครับ ก็ขุดสระเลี้ยงปลานะครับอยู่ไกลๆพูนก็สิเป็นเป็ดนะครับพี่น้อง
นา
เล่นนั้นแล้วก็ทำนาด้วยนะครับนี่ นานะครับบรรยากาศดีดีนะครับพี่น้องนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เกษตร นะครับผสมผสานนะครับตามรอยพ่อนะครับพออยู่พอกินนะครับ พอได้ใช้อยู่เนาะนะครับ อยู่ สองคนนะครับ กับสามี ลูกชายไปเรียนเนาะไปเรียนมหาลัยนะครับ สีข้าวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูก็ สามารถ ส่งนะครับ
เลี้ยงวัวส่งควายเลี้ยงเลี้ยง
ให้ <laughs> สามารถส่ง ลูกเรียนมหาลัยได้นะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพนะครับอันนี้จะเป็นไก่ชนนะครับ ไก่ชนของคุณสามีสุธิรักษ์ ของคุณพี่ศรีสมพรนะครับนี่ แห่งฟาร์มพลชำนิเนาะนะครับนี่มีหลายตัวมาเลือกเอานะครับ ใครที่ชอบไก่ชนนะครับ ไก่ไก่นะครับ โอ้เป็ดน้อยก็มีเนาะนี่นี่ อันนี้ลูกเป็ดนะครับนี่ อืม นะครับ อยู่แบบอีสานอีสานนะครับพอเพียงนะครับ เลี้ยงตัวเลี้ยงตนนะครับ พาขึ้นไปข้างบนนะครับ มะนาวนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับทุ่งให้ทุ่งนานะครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วมือนี้นะครับ อิทธิพลของพายุยังยังไม่ออกไปนะครับยังไม่ออกไป ยังอยู่อยู่นะครับ ก็ทำให้เกษตรกรนะครับก็ดีใจอันนี้เป็นข่านะครับนี่ ข่านะครับ ดีใจเพราะว่าจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยข้าวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอัน เป็ดไข่ในต้นไม้เพิ่นว่านะครับ เป็ดไข่ในต้นไม้เพิ่นว่าบู้เสาบ้านนะครับ ดูเสานะครับนี่บู้สินขนาดนะครับ ปัดโทนะครับ เสาสิน <laughs> เสาสินอินคอนเสิร์ตแต่ละต้นบู้ยนะครับพี่น้องนี่ สุดยอดนะครับ เบิ่งเสาบู้ยนะครับ คักขนาดนะครับสิน เสาสินอินคอนเสิร์ต ใส่เป็ดไข่นี่ครับเป็ดไข่ โอ้สั่งมาไข่เนาะเป็ดก็ได้นะครับพูดนะตั้งหลายหน่วยพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ได้หลายหน่วยขนาดครับ เบิ่งเด้อนะครับ ไข่เป็ดนะครับ
อย่าปากเขาแสง ไปเจอไปบ้าน ไป บ้านพักเหรอ
อันนี้เป็นเป็ดนะครับนี่ แต่ก่อนอันนี้เลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่เนาะอันนี้นะ เลี้ยงไก่ไข่นะครับแต่ว่าตอนนี้ เลิกกิจการไปแล้วนะครับเพราะว่า รวยแล้วเลิกแม่นบอก
อ่า อ่าอันนี้คนนี้ที่พัก
<laughs> รวยแล้วเลิกนะครับนี่ โอ้นี่นะครับเป็ด โลเท่าไดเป็ดนี่
ร้อย
โลละร้อยนะครับลกขนลนปีก ให้
เออ
ร้อยซาว ถ้าซื้อเป็นตัว ร้อยเนาะ นี่นี่นี่นะครับ โอ้ปิ้งแซ่บขนาดแล้วนะครับปิ้งเป็ดนะครับนี่นี่ นะครับพี่น้องดูนะครับนี่ นี่นะครับนี่ บรรยากาศโดยรอบนะครับโอ้ในการในการ นะครับนี่เป็น เปลี่ยนเป็นสำนักงานเปลี่ยนเป็นออฟฟิศนะครับนี่ ออฟฟิศเพื่อนนะนี่ ออฟฟิศไว้ไอ ฟิตไก่ออกชนนะครับ
ใส่บนเจ้าของบ้าน แม่เราคนนี้ใส่บ็อกเซอร์
<laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นใครครับนั่น เจ้าของฟาร์มบ่
ไม่ใช่ ลูกน้องลูกน้อง
<laughs> คนงานในฟาร์มบ่
เออไปไปถ่ายคนงานแล้วไหนบอกว่าคนนี้คนงาน
นะครับ ครับผมก็ อย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ช่องอีสาน
เขาไปถ่ายมอเตอร์ไซค์นะแม่
บ้านนา channel ด้วยนะครับ
ไปถ่ายมอเตอร์ไซค์ใหญ่หรออ่ะห้า
นะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับเพื่อท่านจะไม่พลาดนะครับการติดตาม รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนะครับ